สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมกราคมกับดิฉันอาจารย์เดียค่ะทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ มาดูซิว่าความรักในเดือนมกราคมของทุกคนจะเป็นอย่างไรนะคะความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกรสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูกันว่าเดือนมกราคมนี้คนมีคู่จะมีความรักเป็นอย่างไรนะคะ ด้วยไพ่ใบนี้ค่ะ Hermit นั่นแสดงถึงความห่างเหินในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่สำหรับชาวราศีมังกรเดือนนี้ จะมีความห่างไกลกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานระยะทาง หรือแม้กระทั่งความรู้สึก คล้ายๆกับว่าแม้ตัวอยู่ใกล้แต่ทำไมใจถึงอยู่ไกลนัก ดังนั้นนะคะ วิธีที่จะทำให้ความรักกลับมาสดชื่นเบ่งบานได้ ก็ลองดูที่จะแบบว่าลองพากันไปในที่ที่เคยไปเคยเที่ยวแล้วก็สร้างความทรงจำให้แก่กัน รับรองได้ว่าความรักจะสามารถกลับมาสดใสได้เลยค่ะ ค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ สามารถกดมาได้ที่ดอกจัน สามสามหกสองหนึ่ง แล้วก็โทรออกนะคะ ง่ายๆเท่านี้ละค่ะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยมาพบกันใหม่ในเดือนหน้ากับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ สวัสดีค่ะ